บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยความปรารถนาดีจากกระผมนายพิชิตสายแสงจันทร์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ด้วยจิตคารวะ
เป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่และเป็นห่วงเธอ โชคร้ายไปเจอแล้วเธอจะทำยังไง บนสมเด็จโต บนปู่สวงบนพ่อทันใจ ให้ทุกคนปลอดภัยและบนไอ้ไข่ให้มาช่วยเรา สถานสะเทือนเมื่อโลกแตกร้าวโควิดสิบเก้า เจ้าไวรัสเหลือร้าย มาฆ่าชีวิตสุขีต่อต้านทำลาย
สี่ ห้ามกินอาหารและใช้ภาชนะร่วมกับผู้อื่นแยกของใช้ส่วนตัวเช่นผ้าเช็ดตัวหมอนผ้าห่มแก้วน้ำ ห้า ไม่ออกไปทำงานกับคนอื่นหรือร่วมกิจกรรมกับคนในหมู่บ้านนะครับหก ปิดปากและจมูกด้วยหน้ากากอนามัยห้ามไอจามใส่ฝ่ามือตนเองหากไอควรใช้ทิชชู่ปิดปากเจ็ด สวมหน้ากากอนามัยอยู่ห่างไกลจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร แปด หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ เก้า วัดไข้ตัวเองบ่อยๆทุกวันและสิบ เมื่อรู้สึกตัวร้อนร่วมกับอาการผิดปกติทางระบบทางเดินหายใจเช่นไอ จามเจ็บคอมีน้ำมูกหายใจเร็วหายใจเหนื่อยหายใจลำบากควรรีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุดด้วยความรักและห่วงใยพ่อแม่พี่น้องครับขณะนี้ทางรัฐบาลได้มีการประกาศพรกฉุกเฉินแล้วซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ดังนั้นการที่จะเดินทางไปไหนมาไหนเราต้องรู้ข้อปฏิบัติว่าสิ่งไหนที่เขาห้ามทำให้เราทำได้หรือควรทำจังหวัดสุรินทร์อยากขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ช่วยปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลอยู่บ้านเว้นระยะห่างจากสังคมสองเมตรที่สำคัญไอ จามใส่หน้ากากไอจามใช้มือป้องต้องรีบล้างมือมันล้างมือบ่อยๆนะครับอย่าเอามือที่ไม่ได้ล้างมาจับตาหูจมูกและปากและช่วงนี้ต้องไม่ออกไปไหนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติสำหรับข้อกำหนดภายหลังที่มีการประกาศพรกฉุกเฉินสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องควรทำก็คือผู้ที่มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปเด็กเล็กต่ำกว่าห้าปีให้อยู่บ้านเว้นแต่จำเป็นเช่นไปพบแพทย์ทำธุรกรรมหรือออกไปซื้ออาหาร การเดินทางข้ามจังหวัดพึงงดหรือชะลอหากจำเป็น จะต้องรับการตรวจคัดกรอง และต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนด กิจกรรมทางสังคม เช่น งานครอบครัว งานสมรส งานศพ ยังจัดได้ตามความเหมาะสม โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค อย่างไรก็ตาม จังหวัดสุรินทร์ต้องขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้อง อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ด้วยความปรารถนาดี จากกระผมนายพิชิตสายแสงจันทร์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ด้วยจิตคารวะ
เป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่และเป็นห่วงเธอ โชคร้ายไปเจอ